สวัสดีครับ วัดอีซูซุตัวจริงครับ ส่งมอบให้กับคุณพี่บุญมีครับ 4 ประตู LDA ครับ สีดำโคตรดุเลยครับ สวยมาก สอบถามพี่บุญมีนิดนึง ออกรถยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ไม่ต้องใช้คนค้ำอะไรให้วุ่นวายเนาะ
ค่ะ
บัตรทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ประกอบอาชีพอะไรครับทำไมถึงออกรถได้ง่ายแบบนี้ครับ
เอ่อ
พนักงานบริษัท
เอ่อ พนักงานค่ะ บริษัท
พนักงานบริษัทอิตาเลียนไทยครับ
อ่า ทำไมเสื้อสวยจัง <laughs> โชว์หน่อยครับ โชว์เสื้อหน่อยหันหลังหน่อยครับหันหลังหน่อย นี่เสื้อเล็กแวร์ครับ จองรถแจกเสื้อ 590 บาทฟรีไปเลย
ครับ
ฝากเชียร์วิวัฒน์นิดนึงครับ
ครับ
ออกรถ
หกหกครับงวดนี้ครับ
โอเค ออกรถอีซูง่ายไหมครับ
ครับง่ายครับ
โอเคนะ ขอบคุณมาก วันนี้ใครแนะนำมาให้ครับ
เอ่อทารินนะครับ
อ่าพี่ทาริน
ทารินนะครับ
พี่ทารินเนี่ย พี่เมืองเป็นคนแนะนำมา แล้วพี่ทารินเนี่ยก็แนะนำพี่บุญมีต่อมาด้วย อ่า แนะนำกันเป็นทอดๆเลย ขอบคุณมากๆร่ำรวยเฮงๆเดินทางปลอดภัยคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาเลยนะครับ
ครับ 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 ครับหกหกครับ
ขอ ขอให้โดนรางวัลที่หนึ่งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ